พี่น้องชาวราศีเมษครับในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2568 เส้นทางของ The Sun เส้นทางของ Emperor และเส้นทางของจักรพรรดินีล้วนอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่มีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยที่จะเกิดขึ้นนะครับนั่นเป็นเส้นทางดวงที่เด่นสุดๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีเมษครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีเมษครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีเมษในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2568 นะครับหมอฮักก็จะมาเจาะเรื่องดวงแบบคร่าวๆนะครับไม่ได้ลงลึกว่าเป็นดวงของท่านผู้ใดโดยเฉพาะแต่จะเอาภาพรวมมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับว่าดวงของคนราศีเมษในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องการงานการเงินความรักอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นหรือว่าจะต้องแก้ไขอย่างไรนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูกันว่าคนราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีเมษ ก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงคนราศีเมษในเดือนพฤษภาคม 2568 จะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตมีอะไรน่าสนใจบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1นะครับนั่นคือเรื่องของการงานหน้าที่การงานการดำเนินชีวิตมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Sun เส้นทางของดวงอาทิตย์ดวงตะวันที่เจิดจ้าขึ้นมาในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษ นั่นคือท่านจะผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคผ่านสถานการณ์วิกฤตแล้วจะกลับมา มีชื่อเสียงอย่างไม่น่าเชื่อนะครับบางคนอาจจะล้มเหลวมาทั้งปีแต่ว่าท่านมีโอกาสที่จะพลิกขึ้นมาลุกขึ้นมาต่อสู้ใหม่แล้วก็กลับมาอย่างองอาจได้นะครับเพราะฉะนั้นการงานของท่านจะโดดเด่นมั่นคงขึ้นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้และมีชื่อเสียงมีอำนาจมีบารมีได้ไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับทั้งตำแหน่งงานที่จะดีขึ้นหรือว่ามีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์การงานให้มีความมั่นคงได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น The Moon นะครับจาก The Sun มาสู่ The Moon นั่นหมายความว่าบางคนยังคลุมเครือ เพราะว่าสถานการณ์มันไม่แน่นอนและท่านก็ตกอยู่ในวังวนของความล้มเหลวความรู้สึกไม่แน่ใจมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นรอเวลารอให้อะไรมันกระจ่างแล้วตัดสินใจลุกขึ้นมาสู้ใหม่โอกาสของท่านยังมีครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการงานเป็น10ถ้วยคือความสมบูรณ์ความสำเร็จที่ดีมากนะครับไม่ว่าท่านทำงานประจำหรือว่างานส่วนตัวจะมีความมั่นคงมีความสมบูรณ์มีผลสำเร็จที่ น่าพอใจมากๆนะครับจะมีงานเลี้ยงงานฉลองแสดงความยิ่งใหญ่แสดงความสมบูรณ์ที่เต็มที่นะครับนั่นคือโอกาสของท่านมาถึงนะครับจะประสบผลสำเร็จที่ดีมากในเรื่องของการงานและการดำเนินชีวิตนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2นั่นคือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1ในเส้นทางการเงินนั่นคือ Empress หรือว่าจักรพรรดินี นั่นคือความมั่นคงความร่ำรวยนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีเมษนะครับท่านจะเด่นในเรื่องของทรัพย์สินรายได้คิดเงินได้เงินนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้นะครับนั่นเป็นการที่ท่านจะมีโอกาสนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับการเงินดีมากๆและต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือ ไม้เท้านะครับนั่นคือบทบาทหน้าที่การดูแลสำหรับคนที่ท่านต้องรับผิดชอบเป็นลูกหลานบริวารลูกน้องพนักงานก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะทำกิจกรรมดีๆสร้างอาชีพมีแนวทางชีวิตที่มั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการเงินมีเรื่องของสิ่งที่จะต้องระวังมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนั่นคือเดทสุขภาพนะครับความพลัดพรากความสูญเสียความเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงพฤษภาคมนะครับนั่นหมายถึงรายจ่ายการสูญเสียเงินทองไปจำนวนมากๆเพื่อการรักษาพยาบาลนะครับก็ฝากไว้ให้คิดฝากไว้เป็นแนวทางว่าควรระวังปัญหาสุขภาพนะครับ ประการต่อมามาดูเรื่องที่3นั่นคือเรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น2ดาบ จะมีการติดต่อการสื่อสารถึงกันและกันนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามอาจจะอยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัดคนละประเทศในช่วงเดือนพฤษภาคมจะมีการติดต่อสื่อสารถึงกันและกันอย่างรวดเร็วมากขึ้นเป็นพิเศษในจุดนี้ ต้องระวังปัญหาที่อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันได้ง่ายในการสื่อสารการติดต่อนะครับระวังไว้ป้องกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีความขัดแย้งกันได้ง่ายไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเมจิเชียนนะครับนี่ก็เป็นดวงของความรักที่มีลักษณะอยู่ห่างไกลกันนะครับอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับบางคนก็ต่างมีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ยอมฟังเหตุผลและเหตุผลของกันและกันก็จะกลายเป็นปัญหาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นความรักนะครับหนักแน่นมั่นคงและก็ต้องใจเย็นๆลดทิฐิลงบ้างแล้วโอกาสที่ท่านจะสมัครสมานสามัคคีกันประนีประนอมกันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักนะครับมี Emperor นะคือดวงของคนที่จะพบเจอคนที่มีความพร้อมมีความสมบูรณ์ในเส้นทางของความรักด้วยมีอำนาจมีบารมีมีชื่อเสียงมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับและที่สำคัญคนที่กำลังติดต่ออยู่กับชาวต่างชาติในเรื่องของความรักมีโอกาสจะสมหวังในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่4นั่นคือเรื่องของอุปสรรคเรื่องสุขภาพเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆเป็นอะไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Hierophant พระสังฆราชนั่นคือทางออก ข้อแนะนำแนวทางชีวิตที่ดีมากๆนะครับพี่น้องชาวราศีเมษจะมีโอกาสได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองพบผู้หลักผู้ใหญ่พบครูบาอาจารย์ในการที่ท่านจะแก้ไขปัญหาต่างๆคือมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้แนวทางชีวิตหรือไม่ก็ขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการงานได้ดีเป็นพิเศษด้วยบางคนก็จะเน้นไปที่เรื่องของการปฏิบัติอบรมจิตใจพัฒนาตัวเองสร้างบุญกุศลด้วยเพื่อเป็นการเสริมบารมีของตัวเองให้เกิดขึ้นให้มีความมั่นคงต่อไปและช่วงนี้ท่านจะผ่านปัญหาได้ค่อนข้างดีเพราะว่ามี backup มีผู้ใหญ่มีสิ่งดีๆคอยเป็นตัวส่งเสริมคอยเป็นฐานสนับสนุนคอยเป็น แนวทางให้ท่านได้เดินต่อไปแบบมีความมั่นใจแล้วท่านก็จะผ่านปัญหาได้รวดเร็วมากกว่าคนอื่นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นั่นคือ5เหรียญเรื่องของรายจ่ายนะครับอันนี้ก็ต้องระวังแม้ว่าท่านจะรวยมีเงินเข้าเยอะได้เงินมากมายมีชีวิตที่มั่นคงขึ้นแต่ว่าบางทีก็อาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นมาแบบที่ไม่ควรจะจ่ายหรือไม่ก็จ่ายด้วยความจำเป็นจำใจต้องจ่ายอันนี้ก็ฝากไว้นะครับก็ระวังปัญหาการเงินด้วยจะทำสัญญาจะเจรจาอะไรก็ตามก็ต้องรอบคอบป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับรวมทั้งอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพที่หมอฮักได้เกริ่นไปครั้งหนึ่งแล้วว่าควรระวังครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาเป็นอัศวินเหรียญจะมีเงินก้อนเข้ามาด้วยใครที่กำลังรอเงินอยู่สักก้อนนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับมาแล้วนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้โอกาสได้รับเงินมาเต็มๆนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเป็น6เหรียญเรื่องของการเงินรายรับและรายจ่ายมีผู้ใหญ่สนับสนุนมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเงินสะพัดเงินคล่องแต่ว่าทางออกของการเงินก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังบางคนก็มีหน้าที่ดูแลจัดสรรการเงินด้วยบางคนก็ต้องทำบุญให้ทานมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีเมษในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2568 นะครับเส้นทางการงานของท่านอาคารคือ The Sun โดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้รับความสำเร็จมีอำนาจวาสนาบารมีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงเดือนพฤษภาคมทั้งตำแหน่งงานหรือไม่ก็รับงานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามาเส้นทางการเงินมีจักรพรรดินีนั่นคือความสมบูรณ์ความร่ำรวยโอกาสรับเงินจำนวนมากๆก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับเส้นทางความรักนะครับมี Emperor นั่นคือความรักที่มาจากแดนไกลต่างแดนคนที่รอคอยคนรักที่เป็นชาวต่างชาติมีโอกาสสมหวังการติดต่อสื่อสารถึงกันด้วยกันก็เพิ่มความระมัดระวังนิดนึงอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายนะครับเส้นทางของแนวทางชีวิตมีพระสังฆราชนั่นคือกุญแจสำคัญที่จะส่งให้พี่น้องชาวราศีเมษประสบความสำเร็จผ่านอุปสรรคมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์แนะนำมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเกื้อหนุนให้ท่านได้พบกับทางเดินที่มั่นคงต่อไปจะประสบผลสำเร็จที่ดีมากๆนะครับส่วนข้อที่ควรระวังนะครับเรื่องของสุขภาพควรระมัดระวังนะครับความเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายอาจจะมีการใช้จ่ายเงินจำนวนนี้เพื่อการนี้จำนวนมากๆด้วยนะครับเรื่องของการติดต่อเกี่ยวกับความรักอาจจะอยู่ห่างไกลกันต้องระวังปัญหาความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันและก็ระวังเรื่องของการเงินที่อาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นเยอะๆอาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นหรือไม่ก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดเกี่ยวกับการเงินได้ง่ายถ้าไม่ระมัดระวังนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคม 2568 มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังว่าดวงเป็นอย่างไรมีที่ไปที่มาอะไรบ้างมีสิ่งใดที่ดีมีสิ่งใดที่ควรระวังนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีเมษทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ